ทุกคนสวัสดีค่ะ ก็วันนี้ดาวจะมากิน ยำปลาหมึกเป็นส้มตำนะคะ แต่ว่าดาวเพิ่งตำน้ำจิ้มเสร็จๆตำเองนะคะทำเอง ราดไปเลยค่ะ เน้นๆ โอ้ น่าอร่อยมาก แบบว่า นี่นะคะ ปลาหมึก มันจะมีปลาหมึกสองแบบ มันจะมีปลาหมึกแบบนี้ด้วย นี่ๆๆอันนี้เนาะ แล้วก็กุ้งสด ส่วนผักก็จะมีประมาณนี้นะคะ ลองชิมกันเลย เอาเป็นปลาหมึกนี้ก่อนเนาะ อือหือ อือหือ เอามาลองชิมกุ้งกันบ้างนะคะ จิ้มเข้าไปเลย เอาน้ำจิ้มมาอย่างเงี้ย อือหือ อืม อร่อยมากๆ ตลาดด้วยนะคะ อือหือ ปลาหมึก อันนี้เป็นกระเทียมดองนะคะ อร่อยมากๆ อืม โอ๊ย กินต่อนะคะ